ด้วยว่าเออสายไฟ
สวัสดีคร
นั่งจริงไหมั
บพี่น้องแฟนครับรัตนศิลป์อินตา
มันรั่วไหมถ้ารั่วก็พยายาม
ไทยราช
ทางเจ้าหน้าที่
ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
จะไป ช่วยประพาส
เออสู่กับหลวงพ่อนะครับ มาถึงสถานที่พ่อดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แสดงที่
ดูแล
วัด
ตัวเองด้วย
โสภิตารามนะครับผม อ่าอำเภอ พนานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตำบลพะเหลาเด้อพี่น้องเด้อมาแลกงานปี้นะครับผมสถานที่กว้างขวางครับนี่เวทีกำลังตั้งทำการแสดงอยู่ครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อครับพี่น้องอำนาจเจริญพี่น้องอุบลพี่น้องทั้งศรีสะเกษ นะครับผมมามวนมาซืนน้ำกันนะครับ นี่ก็คือสถานที่
โยมป้าว่าอยากไปดูหมอลำแต่งตัว
อาณาบริเวณ ลานคอนเสิร์ตหมอลำ ลูกทุ่งอีสาน
หมอลำ
หมอลำเมืองขอนแก่นครับ รัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับ พี่น้องเดี๋ยวนี้กำลังติดตั้งฟืนไฟ แสงสีเสียงอยู่เนาะครับ
ความปลอดภัย
มาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานเนี่ยมาเป็นหมอละสบในการในงาน กราบขอบพระคุณ
ก็พยายาม
พระครูพระอาจารย์คณะท่านเจ้าภาพ
ตรวจดู ความเรียบร้อย อย่าให้ขาดตกบกพร่อง
นะครับ ที่ให้ความสำคัญให้โอกาสกับลูกกับหลาน
ถ้ามีเกินจากก็เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด
ได้มาเป็นมหรสพในการในงานนะครับอยู่วัด
เรา หน้าที่อยู่แล้วรับ เราก็พยายาม
สว่างโสภีตารามนะครับผมตำบลพะเหลาอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องทั้งอำนาจเจริญกะเรียนเชิญเด้อพี่น้องทุกท่านนะครับ มาเบิ่งมาชมการเล่นการแสดงของลูกของหลานพระเอกไหมนางเอกไหมดาวไล่ไหมนะครับบ่ว่าสิเป็นพระเอกไนวัชรากรนางเอกแก้วปานทิพย์ดาวร้ายฝ่ายชาย ดาวร้ายบาสนะครับผมดาวร้ายผู้มีมาดบาสทวัฒน์แล้วก็ ดาวร้ายฝ่ายหญิงน้ำขิงกัญญารัตน์นะครับพบพ่อกับพี่กับน้องแน่นอนค่ำขึ้นวันนี้ แล้วก็พระเอกหน่อยหลายๆคน อ่าบ่ว่าสิเป็น น้องมาดพัชกรน้องดิวธีรพัฒน์นะครับน้องฟรีดอม แล้วก็น้องโต้งกิติคุณ
ก็อะไรผิดงาน
อ่า
บริเวณงาน
โอ้หลายคนพี่น้อง หลายคนเนาะครับผมน้องโก้ อ่า แล้วก็ฝ่ายหญิงก็คือน้องปูเปี้ยว
เออเปิดมาจะเบิกใจ แต่มีผู้คนเข้ามาเที่ยวงานเพื่อความ
น้องกาฟิลน้องคิมมี่
บันเทิงเนี่ยมันจะไม่มีความพะวงในใจ
อ่าน้องส้ม
ในในใจ
ปนิสลานะครับปุ่นอีแม่แล้วมาจับจองหมองแล้ว
เกิดความสนุกสนานให้เต็มที่
ได้หมองนั่งเลยติแม่
โอ้แม่นั่งนั่งที่บ่ได้ดอก
ดีครับผมโอ้สวัสดีครับ
แม่ปวดขานั่งโต๊ะ
ปวดขาติแม่ ป้าด
หัวตะพันกับเขาบ่แม่นบ่เจ้าวะ
แมนครับหัวตะพานกับเขาได้แม่
มาดูโยมเด้อไม่เก็บ
มือใด ไอ้
เอ่อหัวตะพานวันที่เท่าใดเนาะ
บุญเก็บทานด้วยกัน
มันมีบ่อย
ทางวัดก็ยังเปิดบุญให้เด้อโยมเด้
ครับ
สารพันกินมือเจ้า
อ
แมน
ท่านมือสุดท้ายอยู่
อ่าปิดทองพัทธสีมา
ศาสตร์กำลังเต็มแล้วนะครับเนาะ โอ้คุณมักหมอลำเด้ครับทางเพีย
ซื้อที่ดินถวายวัด ตรงนี้เรียกว่า
ทางอำนาจเจริญทางอุบล
เช่าวัตถุมงคล
มักหมอลำเด้พี่น้อง
วัตถุมงคลที่ทำสร้างขึ้นมานี้เช่าไปมันได้ฟรีเลยนะโยมนะ
อย่าลืมให้กำลังแรงใจด้วยครับเด้อผู้ล่ะ
ราคาถู กถูกอ่า อ่ามันจะได้ฟรีเลยฟรี
เออดอกไม้
อ่าเช่าวัตถุมงคลไป
ยางเทิงนะครับดอกไม้ยางเทิงพี่น้อง อันนั้นผู้ใหญ่บ้านหญิงนะครับบุ
สว้ยนะมันขึ้นมามันจะสวย
ยผู้ล่ะขอยบ
เรียกว่า
ผู้หาผู้ใหญ่บ้านหญิงผู้หานะครับ
มีเวลาแค่คืนนี้เด้อจะถ่ายรูปคู่กับไฟ
มาหลายหลายคนครับพี่น้องผู้ล่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็
สถานที่กว้างขวางมาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ทาง ทีมงานก็จะได้เริ่ม เก็บ
มาให้กำลังใจนะครับผมนี่ก็คือเบื้องหลัง
เก็บไฟ เก็บไฟตั้งแต่ต้นทางนู่นตั้งแต่
การติดตั้งเวทีนะครับ
ปากทางมาประมาณ
ใกล้สิเรียบร้อยแล้วครับเมื่อแรงพบพ่อแน่นอนสามทุ่มตรง
สองกิโล จากนู่นมา จากปากทาง
ถึงสว่างหกโมงเช้าตะเวนขึ้นพี่น้องเตยล่า
เดินทยอยเก็บมาเรื่อยๆก็ใช้เวลาประมาณสองสามวันถึงจะเสร็จั
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคร บติดตามให้กำลังใจลูกหลานเด้อพี่น้อง
ในการเก็บไฟตรงนี้ สองสามวัน
เดี๋ยวพาพี่น้องไปทางพี่นะครับ
ไม่รู้เสร็จหรือเปล่ายังไม่รู้สองสามวันเก็บ
อาณาบริเวณ
เก็บ
มือแรงพี่น้องอยากรู้บ่เล่นเรื่องหยังวะที่ครับมักใหญ่ไฟสูงเนาะครับมักใหญ่ไฟสูงมาเด้อครับเด้อให้พี่ให้น้องให้กำลังแรงใจลูกหลานนะครับผมขอบคุณครับ
เครื่องเสียงทางพระราม